เจอหน้าอีกหนึ่งหนุ่มฮอตจากซีรีส์วายชื่อดังนะครับ อย่างมิว ศุภศิษฏ์ครับที่ก่อนหน้านี้แอบมีประเด็นดราม่าเบาๆให้สงสัยกัน เพราะมีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นเบอร์โทรติดต่องานที่ใส่ไว้ใน ไอ จี นั้นเปลี่ยนไป ก็เลยข้องใจว่ามีปัญหากับผู้จัดการคนเก่าหรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยทำสตูดิโอของตัวเอง เลยมีโอกาสที่จะจัดการระบบให้ทีมงานของสตูดิโอเนี่ยมาช่วยดูให้เป็นขั้นเป็นตอนมากยิ่งขึ้น พร้อมกับยังไม่ลืมฝากความห่วงใยและความคิดถึงแฟนๆ บอกทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมตัวอย่างหนัก เมื่อถึงเวลาจะได้เจอกันอย่างแน่นอน
ก็คือที่เปลี่ยนเบอร์เนี่ยคือก็ให้ให้ทีมของสตูดิโอเนี่ยเป็นคนดูแลแบบเต็มรูปแบบเลยครับผม
อ๋อ ก็คือจริงจังมากยิ่งขึ้น
ก็คือ ใช่คือจริงจังมากขึ้น แล้วก็เบอร์ที่ติดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคนในทีมนี่แหละเป็นคนรับสายครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
อืม
<laughs> ช่วงขาย ฝากให้กำลังใจทั้งมิลเลียนส์แล้วก็หวานใจเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆนะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับ ตอนนี้ผมก็สู้ๆเหมือนกัน ผมก็อยากจะกลับมาเจอทุกคนในรูปแบบที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับผม ก็เจอกันเร็วๆนี้นะครับ คิดถึงทุกคนมากเลยครับผม